สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ สาม สิงหาคมนะครับ เก้านาฬิกาเจ็ดนาทีนะครับ อัปเดตภาพรวม XAU นะครับ BTC แล้วก็ ETH นะครับ เราดู XAU ก่อนนะครับ XAU อธิบายตั้งแต่ High นี้นะครับ High นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะครับ ปรับลงมานะครับทำ low ไว้ หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์ นะครับ หลังจากนั้นก็มียก High นะครับ ยก low ขึ้นมานะครับ rebound ไม่ไม่ผ่าน High เดิม แล้วก็ย่อลงมานะครับ เราดู Fibo นะครับ วัด High วัด Low นะครับ รอบที่แล้วเนี่ยที่เขาขึ้นไปนะครับเขาไปติดแนวสำคัญนะ หนึ่งแปดสามสี่ คือชุดนี้ แล้วก็ย่อลงมานะครับ ที่ย่อมาดูย่อน้อยๆนะ ถ้าเราใช้ Fibo อีกชุดหนึ่งวัดดูนะ High Low อ่าที่ชุดที่ลงมาเนี่ยมันลงมาแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ ลักษณะเป็นการขึ้น การย่อ และการ rebound และก็ย่อนะครับ ยังมองว่าเป็นชุด sideway อยู่นะครับ ยังไม่ได้มองว่าจะกลับตัวลงนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพใกล้ๆกันนะนะครับ การย่อน้อยๆแบบนี้มันมีโอกาสที่จะยังขึ้นไปได้นะ อาจจะขึ้นแบบนี้ขึ้นไปนะ เดี๋ยวเราดูภาพปัจจุบันแล้วกันนะครับ ภาพปัจจุบันเนี่ยอธิบายตั้งแต่ low ตรงนี้นะครับ low ตรงนี้นะ ให้ดูในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าการเคลื่อนที่ประมาณนี้นะครับตำแหน่งที่ผม mark ก็อยู่นี่นะครับ เคลื่อนที่แบบนี้ครับ ขึ้นพัก ขึ้นยาวนะครับ แล้วก็พักลึกนะครับ ตรงนี้พักมาซ้อนในพื้นที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม แล้วมันก็เด้งนะครับ แนวโน้มจะบอกว่ามันไม่แข็งแรงเท่าที่ควรนะ แต่ว่าถามว่ามันขึ้นได้ไหม ก็มีโอกาสขึ้นได้นะครับ ทีนี้ลองมาดูภาพใกล้ๆนะ เมื่อวานที่เขาลงมานะครับ ถ้าเราวัดชุดยอดดูนะ low high เข้ามาติดแนวสำคัญพอดีนะ แล้วก็เด้งขึ้นไป ตอนเด้งขึ้นไปวัดขึ้นครับ วัดขึ้นก็ไปติดอยู่แนวประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า เมื่อคืนแล้วก็ย่อลงมานะครับ เช้านี้เราเทรดตรงนี้นะนะครับ ถ้างั้นผมซูมให้ดูนะ คือเช้านี้นะครับ เราเทรดกันอยู่ตรงนี้ หนึ่งชั่วโมงนะครับ แท่งราคาก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าผมวัดย่อดูนะ เมื่อเช้าก็ย่อลงมาลึกขนาดไหนนะครับ ก็ลงมาเกือบเกือบประมาณ หนึ่งแปดศูนย์เก้า นะนะครับ แล้วก็เด้งกลับ ถ้าถ้าไม่ทำโลต่ำกว่านี้แล้วนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่ามีโอกาสจะ new high ขึ้นไป ทีนี้ถ้า new high ขึ้นไปแนวต้านเดิมคืออยู่ตรงนี้ฮะ เราก็วัดแบบนี้ไว้นะครับ ด้านล่างก็คือเราก็ตี trend line แบบนี้ไว้ มันมีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปนะครับ ในสัดส่วนเท่ากัน ถ้ามันขึ้นไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันก็จะมีโอกาสขึ้นไปเท่านี้ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งแปดสองสาม แต่ถ้ามันไกลกว่านั้น มันเป็นสัดส่วนขยายเราวัดขึ้นแบบนี้ครับ เราจะวัดเทียบตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เอาไปวางตรงนี้ ถ้ามันเป็นสัดส่วนขยายหมายความว่ามันวิ่งเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นี่ นะครับ ถ้าเกินร้อยก็มานี่ นะครับ หนึ่งแปดสองหก สองแปด สามสอง ได้เลยนะครับ แล้วก็ค่อยย่อ แต่เบื้องต้นเนี่ยเวลาเรามองนะ เราอาจจะมองชุดนี้ไว้ก่อนนะ ถ้าในกรณีเขา new high ไปนะ เราก็มองแค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะ หนึ่งเก้าสองสาม แต่ถ้ามันวิ่งผ่านแดนหนึ่งร้อยไป มันมีโอกาสจะขึ้นมาตรงนี้ครับ สามศูนย์ สามสอง นะครับ ฝั่งนี้ นะครับ อันนี้ไอเดียของตัว XAU นะครับ มองว่าถ้าไม่ทำโลต่ำกว่า หนึ่งแปดศูนย์เก้า แล้วนะครับ มีโอกาสจะ ตั้งรอบขึ้นมาแบบนี้นะครับ ขึ้น ย่อแล้วก็ขึ้นมานะครับ สองโซนนี้ นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ คือแนวต้านเก่าตรงนี้ ไฮเดิม นะครับ กลยุทธ์นะครับ ย่อบายน่าจะยังได้เปรียบกว่านะครับ แต่แนวแนวที่ได้เปรียบนะครับ น่าจะอยู่แถวนี้นะ นะครับ อยู่ใกล้ๆกับโลตรงนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นะครับ ยิ่งได้แถวแถว หนึ่งแปดศูนย์เก้า หนึ่งแปดศูนย์แปด ก็จะดีนะครับ นะครับ อันนี้ส่วนของ XAU นะครับ มองว่า นะครับ ชุดนี้มองเป็นย่อก่อนนะ ตราบใดที่ไม่หลุดโลตรงนี้มา หนึ่งแปดศูนย์ห้า ก็ จะมองว่ามีโอกาสจะ rebound ขึ้นไปได้นะครับ ถัดมาให้ดูตัว BTC ครับ BTC นะครับ น่าจะพักมา สอง วันแล้วนะครับ เรามาดูภาพย้อนหลังนิดนึงนะครับ BTC ชุดนี้นะครับ จุดสูงสุดนะครับ แล้วก็จุดต่ำสุดในรอบ ของปีนี้นะครับ อันนี้เป็นจุดสูงสุดในรอบ เจ็ด ปีนะครับ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย หลังจากนั้นก็ปรับลงมานะครับ หลังจากนั้นก็มีการยกไฮ ยกโลแล้วก็ขึ้นมานะครับ ชุดที่ขึ้นมา สอง วันที่แล้วเนี่ยเขาไปติดในสำคัญนะครับ ก็เลยพัก อันนี้เราวัดไฮโลไว้นะ เห็นไหม ติดพอดี นะครับ ติดพอดีนะ ติดโซนนี้ สี่สองหกศูนย์ศูนย์ นะ แล้วก็ย่อลงมา ทีนี้ลักษณะแบบนี้ก็คือเขาจะย่อลึกนะครับ เพราะว่า มันเป็นจบหนึ่งชุด พอจบหนึ่งชุดเขาจะย่อหนึ่งทีนะครับ ถ้าผมดูสักสี่ชั่วโมงนะ เราเห็นว่า ตรงเนี้ยมันจะพักแบบนี้ครับ เนี่ยถ้าเราวัดแบบนี้นะ มันมีโอกาสจะลงมาถึงนี่เลยนะครับ สามแปดหนึ่งหกสี่ นะครับ สามเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ มีโอกาสลงตรงนี้นะครับ แล้วถ้าไม่หลุดมันค่อยๆเด้งขึ้นไปนะครับ ลักษณะการขึ้นหนึ่งชุดเนี่ยมันจะพักหนึ่งชุด นะครับ ลักษณะพักเนี่ยถึงแนวสำคัญก็ค่อยเด้ง นะครับสำหรับคนที่ติดอยู่ข้างบนนะ ติดอยู่บริเวณนี้สมมติว่าติด buy อยู่ ถ้าเขาลงมาก่อนแล้วก็เด้งเนี่ยจังหวะเนี้ยตอนเด้งเนี่ยเราค่อยปิดหรือว่า ค่อยค่อย cut loss จะดีกว่า เพราะว่า มันจะได้ไม่เสียหายมากนะครับ ถ้าถ้าติดไม่สูงมากนะครับ มันยังมีโอกาสดีดกลับไปนะ ขึ้นแบบนี้นะครับ แต่เมื่อเขาพักจบแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นไปต่อได้อยู่ นะครับ ถ้าจะถือลุ้นก็ได้อยู่ นะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่ lot size เราด้วยนะ ถ้า lot size เราใหญ่มากๆเนี่ย การที่ลงขนาดนี้เราทนขาดทุน ติดลบไหวไหมนะครับ ในกรณีว่าพักเนี่ยมันมันพักได้หลายแนวเหมือนกันนะ คือมันขึ้นแบบนี้มาก่อนใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะลงมาก่อน พอลงเสร็จ ถ้ามันเด้งมาแล้วมันไม่ผ่าน high เดิม มันจะทิ้งลงมาอีกชุดหนึ่ง อันนี้มันจะลึก แต่ว่าในช็อตที่เด้งไปเนี่ย มีโอกาสจะได้ ปิดออกมาก่อนนะฮะ สำหรับคนที่ sell ลงมา ก็ลองถือลุ้นมาตรงทางนี้นะ นะครับ ให้ระวังแนวนี้มันจะเด้งนะครับ ถ้าเด้ง เราต้องต้อง take profit ก่อน แล้วก็ถ้าเขา rebound ไปรอบหน้า ไม่ไม่ผ่าน high เราก็ sell มาใหม่ เดี๋ยวเขาจะลงมาทางนี้อีกที นะครับ ขึ้นหนึ่งชุด แล้วก็พักหนึ่งชุด เป็นวงจรแบบนี้เสมอๆนะครับ อันนี้มันมาติดแนวสำคัญในภาพใหญ่ สี่หมื่นสองพันหกร้อย นะครับ คาดว่านะยังลงได้อีกนะตัว บี ที ซี นะครับ ถัดมานะครับตัว ETH นะ ETH ก็คล้ายๆกันครับ ETH Time Frame Day ก็เหมือนกันนะ อันนี้ในรอบหลายปีนะครับทำ high ไว้ตรง สี่พัน กับ เจ็ดสิบห้า นะครับ หลังจากนั้นก็ปรับลงมา ปรับลงมาทำ low ไว้ตรงนี้นะครับ มีการยก high ยก low แล้วก็ new high ไป เห็นไหม ถึงนะครับ น่าจะถึงแนวสำคัญเหมือนกัน แล้วก็พักนะครับ คือเขาเป็นธีมเดียวกัน เวลาขึ้นขึ้นพร้อมกัน ลงลงพร้อมกันกับ บี ที ซี นะครับ ก็ขึ้นมาเกือบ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  สามแปดสองเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แต่ยังไม่ถึงนะครับ ตัว บี ที ซี ถึงแล้ว แต่ว่าตัว ETH ยังไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพใกล้ๆกัน ถ้าเราดูใน time frame สักหนึ่งชั่วโมง ลักษณะคล้ายๆกันนะ ก็จะพักเหมือนกันนะครับ คือถ้าเรามองเห็นนะครับ ก็คือว่าเขาขึ้นมาหนึ่งชุดใหญ่ๆนะครับ แล้วก็พักลงมา แล้วก็ rebound นะ เห็นไหม ไม่ ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่ มันจะพักลงมาได้นะ นะครับ ถ้าในภาพใหญ่ ถ้าในภาพใหญ่เราวัดแบบนี้ไว้ครับ นะครับ มันก็ลงได้ลึกเหมือนกันนะ ทีนี้ภาพย่อยเนี่ย เวลาเราวัดลง ถ้าเราวัดย่อก็แค่นี้ นะครับ ก็จะลงมาได้ทางนี้เลยนะ อันนี้ในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใน ภาพที่ขยายนิดนึงดีกว่านะครับ เนี่ย ถ้าถ้ามันลงมาอีกนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ลึกกว่านั้นก็คือ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ มันอยู่ที่ชุด ชุด ชุดภาพการเคลื่อนที่ย่อยๆตรงนี้ด้วยนะฮะ และขณะตอนนี้ถ้ามันลงมาไหม ลง rebound แล้วก็จะลงมา เนี่ย มันก็จะมีโอกาสมาถึงแนวพวกนี้ นะครับ เดี๋ยวผมวัดชุดย่อยๆให้ดูดีกว่านะ อันนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเราไปดูสัก สิบห้า ทีนะ อ่ะเรามองว่าเนี่ยลักษณะมันเป็นแบบนี้ครับ อันนี้เป็น A อันนี้เป็น rebound B นะกำลังลงขึ้น C อยู่ C ลงเป็นนะครับ น่าจะเป็น หนึ่ง เป็น สอง นะ แล้วก็เป็น สาม ลงมา เดี๋ยวเราวัดจากนี้ลงมาก่อนนะครับ ระยะสั้นจะมีโอกาสลงถึงไหนนะ นี่ครับ คาดว่านะ สองพันห้าร้อย น่าจะเห็นนะครับ แล้วค่อยเด้ง พอเด้งเสร็จลงอีกชุดหนึ่ง ก็ประมาณ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับ วงจรก็จะประมาณนี้ครับ ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็เด้ง แล้วก็ลงมานะครับ ถ้าใครยังไม่มีฐานะนะครับ มาตั้งรับข้างล่างนะครับ ใกล้ๆกับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย จะได้เปรียบกว่า แต่ถ้าใครเซลลงมานะ ลองถือลุ้นมาทางนี้ก่อนนะ แถว สองพันห้าร้อย นะครับ ไอเดียของ XAU นะครับ ถ้าไม่หลุดตัว หนึ่งแปดศูนย์ห้า มีโอกาสจะดีดกลับนะครับ ในส่วนของ BTC แล้วก็ ETH มองว่าจะย่อลงมาก่อนนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ